นี่คือแมงชนิดไหนนะครับนี่คือแมง อะไรครับผมก็ให้ รับชมคลิปนี้นะครับก็ถ่าย แมลงให้ดูนะครับผม พอดีมันบิน มาตกครับแล้วก็เลยเก็บมาถ่ายรูปให้ดูครับนี่คือแมง ที่ร้องตอนกลางคืนที่ตัวใหญ่มากนะครับนี่ตัวใหญ่มากเบลอนะครับผม ใครที่เคยเห็นครับถ้าไม่เคยเห็นก็กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับดูครับดู ก็ให้ทุกคนได้ดูนะครับได้รับชมนะครับรับทราบนะครับว่าแมงชนิดไหนนะครับ นี่คือแมงที่ สวยงามมากครับผมดูสวยงามตัวใหญ่เบ้อสวยงามมาก ตัวใหญ่เบ้อเลยครับผมให้ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผม คือแมงที่ตัวใหญ่มากตัวเบ้อเร่อเลยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับดูถ่ายใกล้ๆให้ดูนะครับผม จะเป็นลักษณะนี้ครับ ดูลักษณะของมันลวดลายสวยงามมาก มีปีกลวดลายสวยงามมากครับผม ก็ ใครที่เคยเห็นแมงชนิดนี้บ้างครับผม คือแมลงที่อยู่ในป่า แมลงที่อยู่ตามป่าตามเขานะครับผมนี่คือแมลงที่อยู่ตามป่าตามเขาครับ ถ้า ใครยังไม่เคยเห็นก็รับชมได้นะครับผม นี่คือแมลงที่ ร้องเสียงดังมากๆอยู่ ตอนที่ พระอาทิตย์ใกล้จะตกนะครับมันจะร้องเสียงดังมากๆนะครับ นี่คือแมลงครับแมลงชนิดหนึ่ง ที่มันร้องเสียงดังมากๆเลยครับแมลงชนิดนี้ดู ตัวเบลอเทอร์เลยดู ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆเลยดูตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ที่สุดละมีตัวไหนตัวใหญ่เท่าตัวนี้ละ ใหญ่สุดๆก็ให้กดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ อันนี้คือแมลงที่สามารถเปล่งแสงเปล่งเสียงออกมาเสียงดังมากๆนะครับผม อยู่ตามป่าตามเขานะครับผมถ้าใครยังไม่เคยเห็นก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์ผมกดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆนะครับผม ก็ดูนะครับผมผมจะให้ดูนะครับแมลงชนิดนี้นะครับขอบคุณมากครับ ก็คลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับผมตอนนี้ฝนก็ตกนะครับขอบคุณมาก